สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่น้องมากินตำถั่วครับ น้ำปลาร้าโนๆเลยครับพี่น้อง
ตำถั่วแซ่บๆโนๆเลยนะคะ
ผักก็มีกะหล่ำปี ผักกาดขาวแตงกวาแล้วก็มะเขือครับ ไม่มองไม่ค่อยเห็นครับแล้วก็อันนี้ก็ปลาแซลมอน ชุบแป้งทอดครับ อันนี้ก็ กากไก่ครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ
กินกับข้าวเนาะ
กับกินกับข้าวนมจีนครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้องกินด้วยกันครับ
แซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ
ปลาร้าสุดยอดเลยครับ
นี่เลยค่ะ ขนมจีนแม่อุ้ยกินแซ่บนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้อง
ไม่เละเนาะเส้นยาวมากเลยค่ะนี่
ใช่
อร่อยนะคะ
โอ้มาไว้นะของ สุดยอดจริงๆครับ
น้ำปลาร้าโนมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
หมาเจ้านายครับ เส้นเหนียวนุ่มจริงๆครับ ปลาร้านุ่มมากครับ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณครับ ป๊อปปี้ <laughs>
นี่เลยนะคะ เอาขนมจีนวางลงไป คำใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขนมจีน เหนียวนุ่ม เส้นไม่เละนะคะ ลวกไว้นานก็ไม่เละ
แล้วก็เก็บไว้ได้กินน้ำด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราจะกินค่อยมา แช่
ใช่แล้วเราก็ลวกแป๊บเดียวก็กินได้แล้วค่ะ บางทีถ้าเราซื้อมาแบบขนมจีนสดมันก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ว่า มันเรากินไม่ทันมันก็เสียนะคะ ไว้นานไม่ได้ แต่ถ้าขนมจีนแบบนี้เนาะอยากกินก็ไหน กินได้ตลอดเลยค่ะ มะเขือกรอบมากเลยค่ะ ไม่มีความ คนแรกเขา กูก้างนะคะกินปลาไม่เป็น กินแต่ไก่ทอดน่องไก่
แว่งนะ อืม
เอามือเลย
มันหมดแล้ว ครับ
แดงเป็นคนชอบ คุณแดงค่ะเป็นคนชอบขนมจีนมากๆเลยนะคะ ทำไมต้องไปกิน ต้องกินนั่น
กะหล่ำปี กรอบมากเลย
นี่นะคะ
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
กินได้วาง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
ขนมจีนเนี่ยพี่น้องสั่งเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเหนียวนุ่ม อร่อยจริงๆครับ
ทำกินง่ายสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องออกไปหาซื้อ เสี่ยงโรคนะคะ แค่กดสั่ง ในโทรศัพท์ก็ อร่อย ได้กินแล้วค่ะ ง่ายๆ
หมดแล้ว กินหมดแล้ว
ได้
สุดยอดจริงๆครับ กินหมดแล้วนะ ขนมจีนอ่ะ
เอาไป ตักขนมจีนออก ตัก อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ